ห้า อิบาดะห์ที่ได้ผลบุญเหมือนทำฮัจญ์ หนึ่ง กล่าวตักเบียรซุบฮานัลลอฮ์ ตะมีดอัลฮัมดุลิลลาห์ ตักบีรอัลลอฮุอักบัร อย่างละสามสิบสามครั้งหลังละหมาดทุกเวลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า คนรวยที่มีทรัพย์สินมากมายพวกเขาเหนือกว่าคนจน ทั้งที่พวกเขาก็ละหมาดถือศีลอดทำอิบาดะห์อื่นเหมือนกับพวกเรา และที่ประเสริฐยิ่งคือพวกเขาได้ใช้ทรัพย์ที่เขามี ไปทำฮัจญ์อุมเราะห์ญิฮาดและบริจาคทานในหนทางของศาสนา จะเอาไหมฉันจะบอกพวกท่าน แล้วพวกท่านก็จะได้รับดังเช่นพวกคนรวย นั่นคือการกล่าวสามคำนี้ ตักเบียร์ ตะมีด ตักบีรสามสิบสามครั้งหลังทุกๆการละหมาด รายงานโดย มุตฟากุลอะลัย สอง ทำดีกับพ่อแม่อัลเลาะห์จะตอบแทนความดีด้วยกับผลบุญของฮัจญ์และอุมเราะห์ ท่านอานัสบินมาลิกรายงานว่า มีชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วกล่าวว่า ฉันอยากออกไปญิฮาดแต่ฉันไม่สามารถทำได้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามชายคนนั้นว่าพ่อหรือแม่ของท่านยังมีใครมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ชายคนนั้นตอบว่าแม่ของฉันยังมีชีวิตอยู่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ดังนั้นจงพยายามใกล้ชิดอัลลอฮ์ด้วยการทำดีและกตัญญูต่อแม่ของท่าน หากท่านทำเช่นนั้นแล้วแม่ของท่านก็พึงพอใจในการกระทำนั้น ท่านจะได้รับผลบุญเช่นเดียวกับคนที่ไปทำฮัจญ์ คนที่ไปทำอุมเราะห์และคนที่ไปทำญิฮาด ดังนั้นท่านจงกลัวอัลลอฮ์และทำดีต่อมารดาของท่าน บันทึกโดยตอบรอนี สาม คนที่ละหมาดซุบฮีกับยะมาอะห์แล้วนั่งไม่ลุกไปไหนจนกระทั่งละหมาดดูสองรอกาอะห์นาฬิกาจับเวลา ห้าสิบ ได้ผลบุญเหมือนทำฮัจญ์และอุมเราะห์อย่างสมบูรณ์สามครั้ง จากท่านอานัสเล่าว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดที่ละหมาดซุบฮีกับยะมาอะห์หลังจากนั้นเขาได้นั่งรำลึกถึงอัลเลาะห์ด้วยการซิกเกตและอ่านอัลกุรอานจนดวงอาทิตย์ขึ้น หลังจากนั้นเขาทำการละหมาดสองรอกาอะห์เขาจะได้รับผลบุญประหนึ่งผลบุญการทำฮัจญ์และอุมเราะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่ออีกว่า เขาจะได้รับผลบุญเท่ากับการทำฮัจญ์และอุมเราะห์อย่างสมบูรณ์สามครั้ง บันทึกโดยติดมีสี่ สี่ คนที่ไปมัสยิดโดยมีเจตนาเพื่อศึกษาความรู้ศาสนา หรือไปเพื่อสอนความรู้ศาสนา เขาจะได้รับผลบุญเท่ากับผู้ไปทำฮัจญ์ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดที่ไปมัสยิดเพื่อต้องการเข้าร่วมแสวงหาความรู้ที่ดี หรือไปมัสยิดเพื่อให้ความรู้ เขาจะได้รับผลบุญเท่ากับผู้ที่ประกอบพิธีฮัจญ์ซอฮีเชคอันบานี ห้า คนที่อาบน้ำละหมาดก่อนออกจากบ้าน แล้วไปละหมาดฟัดดูที่มัสยิด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดที่อาบน้ำละหมาดก่อนออกจากบ้านเพื่อไปละหมาดฟัดดูที่มัสยิด จะได้รับผลบุญเหมือนกับทำฮัจญ์และผู้ใดที่ออกจากบ้านเพื่อไปละหมาดดูฮาที่มัสยิด จะได้รับผลบุญเหมือนกับคนทำอุมเราะห์ บันทึกโดยอบูดาวุด เนื้อหาบทความเพจมุสลิมาไลท์ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดเป็นเพียงการเปรียบเทียบในเรื่องผลบุญ มุสลิมทุกคนยังคงต้องวาญิบไปทำฮัจญ์สักครั้งหนึ่งในชีวิตเมื่อมีความสามารถ เพื่อให้ครบรูปกฎอิสลาม แต่หากในวันนี้เรายังไม่สามารถไปได้ ก็ขอให้พยายามทำทั้งห้าประการดังที่ได้กล่าวมาแล้ว หวังว่าทุกคนจะพยายามอินชาอัลลอฮ์